ทำไมคุณตาถึงไม่บวช คุณตาปฏิบัติธรรมในเพศฆราวาส อยู่ที่บ้านคนเดียว เอาบ้านเป็นวัด ปฏิบัติที่ใจ เพราะกิเลสอยู่ที่ใจ จะฆ่ากิเลสก็ฆ่าที่ใจ นิพพานก็อยู่ที่ใจ ดังนั้นจำเป็นจะต้องหาใจหรือจิตตนเองให้พบเสียก่อน เมื่อรู้จิตรู้ใจตัวเองแล้ว เราก็จะได้พบสถานที่ปฏิบัติธรรมของเรา การปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างก็ง่ายเข้า คำว่าใจหรือจิต เป็นผู้รู้หรือตัวภพตัวชาติ ที่เข้ามารวมกับวิญญาณขันธ์ หรือเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในขณะที่คุณตาปฏิบัติ เห็นจิตเห็นใจหรือวิญญาณขันธ์นี้ รวมเข้าเป็นตัวเดียวกัน เป็นผู้รู้ที่มีกิเลสตัณหา ค้นคว้าหามันแล้ว ปรากฏว่ามันอยู่ที่กลางหน้าอก กำหนดเมื่อใด ก็เห็นมัน รู้ก็รู้ออกจากตรงนี้ กระเพื่อมและปรุงแต่งก็ออกจากตรงนี้ เวลาปฏิบัติธรรม เราก็มาปฏิบัติที่ตรงนี้ มันก็ง่าย มันก็สะดวกสบาย ขอให้ทุกคนได้หาจิตหาใจตัวเองให้พบเสียก่อน ถ้าพบแล้วโลกทั้งใบ ตลอดทั้งสามแดนโลกธาตุจะมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ในกำมือของเรา ในขณะที่คุณตาปฏิบัติ ผ่านขั้นอนาคามีนี้มาแล้ว รู้ได้ชัดเจนว่าเราต้องปฏิบัติ เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้แน่ๆ ไม่จำเป็นจะต้องออกบวชเป็นพระภิกษุ จึงได้ออกค้นหาคำตอบ ในตำราผู้ปริยัติและอภิธรรม ตลอดทั้งใน Google ก็พบเพียงแต่คำคำเดียวที่ว่า ฆราวาส เมื่อ บรรลุธรรม สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ต้องออกบวชภายในเจ็ดวัน ถ้าไม่บวชจะต้องตาย ซึ่งมันไม่ตรงกับ สิ่งที่คุณตารู้คุณตาเห็น ในปัจจัตตัง ในขณะนั้น จึงได้อธิษฐานจิตถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบิดาของเราว่า เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ลูกจะไม่บวช จะอยู่ในเพศฆราวาสตลอดชีวิต เพื่อพิสูจน์ให้ลูกหลานทั้งหลาย ได้รับทราบว่า ฆราวาส ก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพาน และอยู่ในเพศฆราวาสได้ ขอให้พระพุทธเจ้า และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ช่วยดูแล และเผยแผ่พระศาสนา ไปด้วยตลอดทั้งชีวิต จะขอสอนเฉพาะลูกหลาน ที่ยังไม่เชื่อในการออกบวช จึงได้ ให้สรรพนามแทนตนเองว่าคุณตา ดังนั้นใครจะมาศึกษาธรรมะกับ เรา จะต้องเรียกเราคุณตาทุกคน ส่วนผู้ใหญ่ที่เชื่อ ไปแล้วว่า จะต้องออกบวชภายในเจ็ดวัน เราจะไม่สอนเขาให้เสียเวลา ถ้าอยากจะให้สอน ต้องเรียก เราว่าคุณตาเสียก่อน จากประสบการณ์ที่ได้เผยแผ่พระศาสนามาครบสิบปี ก็พบปัญหาพอที่จะเล่าให้ลูก ให้หลานได้รับฟัง เพื่อที่จะได้เตรียมตัว ในการปฏิบัติธรรม สำหรับฆราวาสเสียก่อน ดังนี้ ข้อหนึ่ง ผู้คนเคารพศรัทธามีน้อย เพราะไม่ได้อยู่ในเพศบรรพชิต ไม่มีผ้าเหลืองคลุมกาย ท่านเหล่านั้นก็ปฏิบัติกับเราดุจบุคคลธรรมดาทั่วไป ปฏิบัติต่อเราไม่ได้เจตนาเพราะไม่รู้ไม่ทราบว่า เราบรรลุธรรม จึงไม่มีผลหรือวิบากกรรมต่อกัน เราเพียงอโหสิกรรมให้เขาเหล่านั้น ก็เป็นการเพียงพอแล้ว ข้อสอง เราจะอยู่ในเพศของฆราวาส จำเป็นจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ให้พร้อม ในเรื่องปัจจัยสี่ เพราะเราไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพ เพื่อมาสนับสนุนปัจจัยสี่ของเราได้อีกแล้ว ออกบิณฑบาตก็ไม่ได้แล้ว จะเอ่ยปากขอใครอีกก็ไม่ได้แล้ว จำเป็นจะต้องเตรียมทรัพย์สินเงิน ทองฝากไว้ใช้จ่าย ในช่วงที่เรายังไม่ละสังขาร อย่าก่อหนี้ก่อสินค้างเอาไว้ ถ้าไม่มีลูกหลานคอยดูแลท่านจะลำบาก ข้อสาม เราจะ อยู่เงียบๆด้วยความวิเวกเฉพาะเรานั้น ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ นอกจากมีลูกหลานหรือเงินที่ฝากออมไว้ มาคอย support เรื่องปัจจัยสี่ จำเป็นจะต้องแสดงธรรม เพื่อเผยแผ่พระศาสนา ให้ผู้คนได้พึ่งพาอาศัย เป็นร่มโพล่มไทรของผู้ที่มีธุลีในดวงตาน้อย จะได้มีความเคารพศรัทธาต่อเรา และได้ถวายทาน พร้อมปัจจัยเพื่อสนับสนุน ให้เราได้ใช้จ่าย มีปัจจัยสี่เพื่อดำรงธาตุขันธ์ สืบต่อไป จนถึงเวลาอันควร ข้อสี่ ในขณะที่เราเป็นฆราวาสอยู่ เราสามารถที่จะดึงหรือพยุงคนในครอบครัวลูกหลาน ให้โน้มเอียงเข้าสู่ธรรมได้เป็นเงาตามตัว ได้มากกว่าและได้ใกล้ชิดแก้ปัญหาธรรมได้ละเอียดและตรงไปตรงมา ชัดเจนยิ่งกว่า พระ เพราะวินัยทางบรรพชิตไม่ได้ควบคุมเรามากมายเท่าใดนัก เป็นกำลังใจและเป็นร่มโพล่มไทรของผู้ที่กำลังทำงาน ตลอดทั้งรับผิดชอบครอบครัวอยู่ สามารถปลดทุกข์ให้กับผู้คนที่มีปัญหา ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมากมายเป็นที่พึ่งพา อย่างใกล้ชิดกับผู้ที่กำลังประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองอยู่ ข้อห้า เราจะมีอิสรภาพแห่งจิตวิญญาณ ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนได้ยิ่งกว่าเพศบรรพชิต สรุปแล้วก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่จะดำรงขันธ์ห้าอยู่ในเพศฆราวาสหรือบรรพชิต เพราะต่างก็พึ่งพาอาศัยปัจจัยสี่จากญาติธรรม เพื่อดำรงธาตุขันธ์ เพื่อจะได้สืบต่อพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนนานต่อไป มิได้เอาลาภไปพระนิพพานก็จริง แต่ปัจจัยสี่เป็นลาภทางอนุศาสน์ของพระวินัย เพื่อเป็นเครื่องอาศัยของพระอริยะ ให้ธาตุขันธ์อยู่ได้ ถึงแม้จะสอนมิให้ติดอยู่ในปัจจัยสี่ก็จริง แต่ก็ต้องได้อาศัยที่มาที่มีมา โดยเป็นธรรมอยู่ มีน้อยก็ได้อาศัยน้อย มีมากก็ได้อาศัยมาก จะประมาทก็ไม่ได้อีก คุณตาก็ขอขอบใจและส่งแผ่เมตตา ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่สนับสนุนปัจจัยสี่ เพื่อให้ดำรงธาตุขันธ์อยู่ได้ เพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนา ให้ยิ่งยืนนานต่อไป ขออวยพร